สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวแบบว่าสนองความติ่งตัวเองนิดนึงนะคะ เป็นมาสก์ของ innisfree นะคะมาส์กหิวข้าวขององซองอู เป็นมาส์กที่เด็กๆ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช้ในรายการนั่นเองนะ
배고파 너무고파
มาส์กของเขาจะให้มา เจ็ดสิบ มิลนะคะ ก็จะมีเจ็ดสีเจ็ดสูตรเนาะ
สีเหลืองจะเป็นช่วยเรื่องความกระจ่างใสนะคะ สีชมพูจะเป็นช่วยเรื่องผิวหมองคล้ำนะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ สีดำก็จะช่วยขจัดฝุ่นละอองนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นมานะคะ สีเขียวเนี่ยจะช่วยดูแลผิวจากรอยสิวนะคะ รอยแดงจากสิวนั่นเองนะ สีม่วงช่วยบรรเทาอาการผิวอักเสบจากสิวนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ สีขาวนะคะจะมีเกลือทะเลนะ ก็จะช่วยผิวของเราเนี่ยกลับมานุ่มแล้วก็เรียบเนียนนะคะ ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสีที่แบบว่าทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งตึงนั่นเองนะคะ
แต่ว่าคุณสมบัติที่มาทั้งเจ็ดตัวเนี่ยมีเหมือนกันก็คือช่วยในเรื่องการควบคุมความมันนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีใช้ก็ใช้เหมือนมาส์กหน้าทั่วๆไปเลยนะคะทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อยนะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยซับหน้านิดนึงนะคะแล้วก็ใช้มาส์กนะคะมาส์กให้ทั่วใบหน้าเว้นบริเวณรอบดวงตาแล้วก็บริเวณรอบริมฝีปากนะคะเพราะว่าเป็นบริเวณที่บอบบางนะก็ทิ้งมาส์กไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าซื้อมาส์กมาหลายๆสีนะคะก็ใช้มาส์กแต่ละสีนะทาบริเวณใบหน้าตามแบบปัญหาจุดต่างๆที่แบบมันแตกต่างกันออกไปนะคะ
ว่าจะแบบว่าพ่อแบบเป็นโจรป่าสุดเซ็กซี่หรือว่าเป็นแบบม้าหิวข้าวแบบเด็กๆในโปรดิวก็ได้นะคะ ก็เออน่ารักดี
เราซื้อมาเป็นสีฟ้านะคะให้ความชุ่มชื่นกับผิวนั่นเองเนาะอันนี้เนี่ยเราพรีออเดอร์มาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะใน ทวิตเตอร์ นั่นเองนะก็เขาก็มีขายอยู่หลายร้านนะคะเพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันเนาะ ราคาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะต่อหลอดนึงนะราคาก็ไม่เกินนี้นะคะแต่ว่าก็จะเห็นบางร้านที่แบบว่าเขาจะมีแบบตัวที่แบบทดลองใช้เป็นอันเล็กๆขนาดนี้นะคะมีขายอยู่นะถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่อยากซื้อเป็นหลอดแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ตัดมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะเพราะว่าเราจะไปลองใช้เจ้ามาสก์ตัวนี้นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะคะว่ามาสก์ของเขาจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะขนาดหลอดของเขาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อมาสก์กันดีกว่านะคะ เนื้อของสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลวนะคะ เนื้อมาสก์ของเขาไม่มีกลิ่นนะคะ เกลี่ยได้ง่ายเนาะ เดี๋ยวเราจะไปล้างหน้าแล้วก็กลับมาใช้มาสก์ตัวนี้กันนะคะ ตอนนี้ก็ล้างหน้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยดีกว่าเนาะ
คืออยากจะพอกเหมือนจีฮุนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าซื้อมาสีเดียวนะคะ
지훈이 귀여워.
<laughs> ตอนนี้ขอแบบลองพอกแบบน้องหลินดูก่อนเนาะ <laughs> ด้วยความที่เป็นติ่งที่ งบน้อยนะคะ ก็เออซื้อมาสีเดียวก็พอเนาะ <laughs> ของคุณองค์หิวข้าวนี่น่าจะแบบว่าเป็นสี สีดำผสมกับสีฟ้าเนาะ แต่ของเราเป็นสีฟ้าอย่างเดียวนะคะ 배고파요。
배고파요.
이게 돼요? 방송에?
밥 좀.
ตอนนี้ลงมาสก์ทั่วหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปล้างหน้าออกแล้วก็กลับมาดูสภาพผิวหลังจากใช้งานเจ้าตัวนี้กันนะคะ ค่ะตอนนี้ก็แบบหน้าแห้งหน้าตึงมากเลยนะคะ คือมันแห้งไปแล้วเนาะ โอเค เราจะไปล้างหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูสภาพผิวกันนะคะ ว่าหลังจากที่ใช้มาสก์ของ innisfree แล้วเนี่ย ผิวของเราจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ไปล้างหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ ความรู้สึกหลังจากได้ลองใช้ตัวนี้นะ ก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าตอนที่เราล้างเนี่ย พอเราล้างเสร็จใช่ไหม ผิวของเรามันจะแบบ แอบมีความลื่นๆอยู่นิดนึงอะค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้เขาช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวเนาะ ตอนล้างพอล้างเสร็จเนี่ยก็จะมีแบบแอบลื่นๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกได้เลยก็คือหลังจากที่ล้างตัวนี้ออกไปแล้วนะ ผิวของเราจะแบบรู้สึกนุ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ จะรู้สึกว่าผิวมันนุ่มขึ้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้มาแล้วก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าสูตรอื่นๆเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวมาส์กหิวข้าวของคุณองค์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย